สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับเรามาพูดถึงดราม่าที่เพิ่งผ่านพ้นไปไม่กี่วันนะฮะตอนนี้ก็ยังดราม่าอยู่เลยเหตุผลกุลใดนะครับคุณไปดูโน่นยอด dislike ครับ What the hell นี่มันนรกอะไรกันคือชอบเพลงนี้ใน 7,000 คนแล้วไม่ชอบ 90,000 คนแล้วโอ้โหคือตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาเกลียดอะไรเพลงนี้นักหนานะครับก็ได้ตามข่าวนะมันเป็นประเด็นในส่วนของ music การแต่งตัวของหญิงสาวครับคือใส่ชุดลักษณะเหมือนชุดนักเรียนว่าทั้งท่อนบนและท่อนล่างมีความสั้นหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าชุดนี้เป็นชุดนักเรียนหญิงญี่ปุ่นนะฮะแต่เมื่อหลายคนได้ดูครับก็แสดงความเห็นไปต่างๆนานาบอกว่าเจ้าของผลงานไม่รู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นและไม่ศึกษาอย่างถี่ถ้วนซึ่งชาวญี่ปุ่นหลายคนก็บอกว่าเขาไม่ชอบชุดแต่งกายแบบนี้นะครับวัฒนธรรมของเราเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะเหมือนว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยกำลังดูถูกพวกเราอยู่นะครับนี่ฮะหญิงสาวญี่ปุ่นเขาจะแต่งตัวในโทนแบบนี้นะครับเนี่ยชุดนี้มันดูจะเซ็กซี่จนเกินไปนะรวมถึงเนื้อเพลงด้วยนะครับแล้วก็การกระทำใน MV ด้วยซึ่งผมเองนะยังไม่ได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ยังไม่ได้ดู MV ด้วยนะครับเมื่อผมได้ดูผมก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาเป็น MV มาได้เลยนะเรามาพูดคุยให้ฟังเพราะว่าอาจจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะครับคือดนตรีขึ้นมาเนี่ยเป็น beat ใสๆเลยนะครับบ่งบอกถึงสไตล์ Japan แล้วมีการเซ็นเซอร์ด้วยครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเซ็นเซอร์อะไรเซ็นเซอร์ตั้งแต่ปล่อยเพลงหรือยังไงนะครับใครรู้ช่วยบอกผมด้วยเพราะผมเพิ่งดูนะในช่วงแรกของ MV ปกปิดอะไรเพราะว่าถ้าปกปิดเรื่องชุดเหรอแต่เราก็ยังเห็นชุดน้องๆใส่อยู่นะแล้วใน MV เนี่ยคือเซ็นเซอร์บ่อยมากคืองงครับไม่รู้ว่าคือเซ็นเซอร์อะไรนะครับแต่ที่แน่ๆน้องๆเหล่านี้คือเยาวชนแน่นอนนะดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วก็ทรงผมด้วยเพลงขึ้นมาท่อนแรกเนี่ยภาษาอีสานเว้ยส่วนมากเนี่ยสไตล์เพลงแบบนี้หลังๆเนี่ยเราจะเห็นศิลปินทางฝั่งลาวเขาโด่งดังมากเลยนะทำนองมันจะลื่นหูนะที่ธนากรนะเจ้าของบทเพลงเขาร้องเอาไว้เขาบอกว่าน้องฮักไอบอถึงไอบอรวยน้องฮักไอบอผู้สาวคนสวยถึงไอนั้นสิบอรวยแต่ไอก็ฮักเจ้าจริงไอฮักน้องน้องฮักไอเด้อน้องละนะครับเป็นท่อนง่ายๆนะน้องชอบพี่ไหมถึงพี่ไม่รวยน้องชอบพี่ไหมคนสวยถึงว่าพี่ไม่รวยนี่พี่ก็รักเธอจริงนะนะครับแนมเบิงมองได้กันเป็นตาฮักไอ้นี่อยากเข้าไปคุยอยากไปทักโอ้ผู้สาวเกาหลีโอ้ผู้สาวญี่ปุ่นผมหลงรักคุณจนหมดใจอันนี้ไม่รู้ว่าพรรณนาไปถึงใครนะครับเดิมทีในเพลงนี้ชื่อเพลงสาวญี่ปุ่นนะครับแต่คุณบอกว่าโอ้ผู้สาวเกาหลีโอ้ผู้สาวญี่ปุ่นผมรักคุณจนหมดใจตกลงรักผู้สาวเกาหลีหรือผู้สาวญี่ปุ่นเข้าใจว่าคนจะสื่อว่าผมรักผู้สาวหน้าตาแบบนี้นะคุณหน้าตาคล้ายสาวญี่ปุ่นสาวเกาหลีอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็จะบอกว่าถ้ารักจริงเนี่ยจะบอกว่าคนนี้เนี่ยคือแฟนฉันและฉันเนี่ยก็จะลำสุดสแนนนะจะร้องหมอลำให้ฟังในทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็ฟังสบายหูแต่ว่าก็มันดูไม่เข้ากันยังไงไม่รู้เหมือนกันนะท่อนต่อมานะครับอลิกหรือเปล่าครับแรปเปอร์คนต่อมาเขามาถึงก็มาโชว์ skill เลยเว้ยภาษาอังกฤษนี่จัดเต็มแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วยสไตล์แกจะเมาๆหน่อยครับแล้วช็อตเจ้าหมอนี่คือเซ็นเซอร์บ่อยมากนะครับคือผมข้องใจจริงเกี่ยวกับไอตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับ I need girl like you นะครับก็เป็นศัพท์ไม่ยากนะ I think I'm falling for you I think about you can I guess your number นะฮะคือพี่แกมาถึงแกบอกเลยฉันต้องการผู้หญิงอย่างคุณฉันหลงรักคุณฉันคิดถึงคุณฉันขอเบอร์คุณได้ไหมนะ มาถึงแกไม่ต้องสาธยายอะไรมากนะ ก็คือตกหลุมรักคิดถึงเลย แล้วก็ขอเบอร์เลยนะฮะ นอกจากนั้นนะก็ยังบอกว่าชุดของเธอนะมันเซ็กซี่ ฉันทนไม่ได้จนต้องร้องอีคึนะฮะ โอ้ร้องอีคึหลายคนก็รู้ฮะอีคึคืออะไร คือไม่เข้าใจเลยจริงๆครับ คือแค่เห็นชุดคุณก็เสร็จแล้วนะครับ ในใจมีแต่น้อง แต่ว่าอ้ายบ่มักใส่มอง คือในใจอะมีแต่เขาแต่ไม่ชอบใส่มองคืออะไรครับ อาจจะหมายถึงใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า อันนี้ก็คือมีคำเป็นคำคล้องจองแล้วก็มีความหมายอยู่แล้ว แต่นี่คือในใจมีแต่น้อง แต่ว่าอ้ายไม่ชอบใส่มองนะ มันเกี่ยวอะไรกันนะในจุดนี้นะครับ เพราะอ้ายฮ้อนแดดสิพาน้องนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ย่านน้องฮ้อนแดด อ๋อเขาเป็นคนประมาณกลัวแดดนะครับ ถ้าจะพานั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็อาจจะกลัวสาวๆร้อนได้ แต่ว่าไม่ชอบใส่มองนี่คืองงจริงนะฮะ ต่อมานี่ซีเกมครับเข้ามาแบบแรปเปอร์คนนี้เนี่ยมาด้วยคำคล้องจอง ลงด้วยสระไอใดไทย ดินแดนใด โอ้ผู้สาวบ่แม่นคนไทย เห็นเจ้าแล้วค่อยอยากแลนใส่นะครับ นี่สระไอตลอดนี่คือเขาเก่งอยู่แล้วทางด้านการแต่งคำคล้องจองนะฮะคนนี้ก็ไม่เลวนะท่อนคนนี้เนี่ยพี่แว่นคือแกมาพร้อมกับเสียงอ่อนโยน แต่ว่าก็โดนเซ็นเซอร์อีกเหมือนเคยนะครับ แล้วไล่ไล่มานะครับก็ธรรมดา คนต่อมามีเล่นคำหน่อยนะครับ มีคนนิจิวะบ้างบอกเธอเหมือนดาราญี่ปุ่นที่ฉันเคยแอบดูในตอนเด็กๆ ผมเข้าใจว่าหมายถึงอะไรนะ มีคำว่าสุโกยนะครับอันนี้ก็เป็นศัพท์ที่พูดกันธรรมดา แล้วปิดด้วย crazy crazy นี่ผมไม่ติดใจอะไร คือติดใจแกเอาแกไปโอบกอดน้องๆเขานะครับนะดูแกก็ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะ คือกอดบ่อยกว่าเพื่อนเลยนะฮะแล้วน้องๆนี่ก็ล่อนอยู่ด้านข้างเลย ก็ผมเริ่มเข้าใจแล้วในเนื้อเพลงเขาบอกว่าอย่างท่อนหนึ่งเขาบอกว่าดินแดนใดโอ้ผู้สาวเจ้าบ่แม่นคนไทยนะครับนั่นก็หมายถึงว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่คนไทยนะก็สมมุติว่าพวกเธอคือสาวญี่ปุ่นแล้วกันนะครับก็สรุปแล้วเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ถ้าจะบอกว่าเพราะไหมนะครับมันเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆนะครับคือไม่มีจุดผมใช้คำว่าจุดยึดเหนี่ยวแล้วกันนะครับแต่ MV ต้องบอกว่าไม่เหมาะสมจริงๆนะฮะมีหน้าแล้วครับถึงโดนชาวเน็ตไทยหรือว่าชาวญี่ปุ่นเองมาจวกเอานะครับแล้วก็กด dislike ไปถึง 90,000 dislike เลยทีเดียวนะครับในภายหลังครับแบงค์ธนากรเจ้าของผลงานเพลงนะครับซึ่งได้ร่วม feat กับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็ได้ออกมาชี้แจงครับบอกว่าเพลงเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมิ่นการแต่งกายของนักเรียนญี่ปุ่นแต่อย่างใดเพลงน่ะนำเสนอเพื่อการร้องจีบสาวสไตล์หนุ่มที่แอบชอบสาวญี่ปุ่นแค่นั้นนะครับซึ่งเขาเป็นคนอีสานอยู่แล้ว แล้วก็คิดแนวดนตรีเป็นแนวอีสานหน่อยๆผสมดนตรีแรปแรปนะครับซึ่งใช้คำอีสานในการเล่าเรื่องและจะมีเพื่อนๆมาร่วมแจมร้องในหลายภาษาเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าสาวๆในนี้ก็คือสาวๆใน TikTok ที่ใส่ชุดญี่ปุ่นผมเห็นแล้วมีแต่คนน่ารักน่ารักก็เลยคิดคำพูดขึ้นมาโอ้แม่สาวญี่ปุ่นทำไมเธอน่ารักจังน้องๆเองก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นสาวญี่ปุ่นแต่อย่างใดพวกเธอทำเพื่อสร้างงานเท่านั้นเองนะครับเนี่ยแล้วถ้าในเพลงถัดไปนะครับเขาก็จะมีการพัฒนามากขึ้นเพราะว่าเขาก็ได้ออกมาขอโทษแล้วนะครับนั่นแหละครับเป็นเรื่องราวของดราม่านะครับซึ่งผมได้ฟังเพลงแล้วก็นะฮะอย่างที่พูดไปนะครับทั้งหมดก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับหากคุณชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจ Facebook ไว้นะครับซึ่งผมไม่ค่อยที่จะอัปเดตนะครับแล้วก็จะอัปเดตในการต่อไปก็หวังว่าทุกคนจะเข้ามาทักทายกันได้นะครับหรือว่าขอให้ทำคลิปอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ